หนังสือ พวกยิวแห่งบูรพทิศของอัศวพาหุ ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธ ชัยดี บทที่ 5 ตามที่กล่าวมาเพียงนี้ก็พอจะเห็นได้แล้วว่า การที่เราจะทำกิจการอันใดกับคนชนิดนี้ย่อมจะลำบากเพียงใด จีนมีจำนวนอยู่มากเหลือล้น อาจจะทุ่มเทมาท่วมเมืองใดๆในโลกนี้ก็ได้ ข้อนี้ประกอบด้วยลักษณะของจีนที่มีความอดทนแก่ความลำบากอย่างน่าอัศจรรย์ประการหนึ่ง ความถือโคตรที่ไม่ยอมกลายเป็นภาษาอื่นอีก ทั้งความเฉลียวฉลาดในการหาเงินนั้นอีกประการหนึ่ง ย่อมกระทำให้เป็นข้อที่น่ากลัวจะเป็นภัยแก่ชาติใดๆได้จริง และย่อมจะเป็นข้อวิตกของผู้ที่มีหน้าที่ปกปักรักษาประชาชน ในการที่จะคุ้มครองให้พลเมืองของตนดำรงคงเป็นโสดอยู่ต่อไปได้ ข้าพเจ้าทราบอยู่ดีว่ามีคนจำพวกที่เห็นว่า ควรจะยินดีรับรองจีนที่เข้ามาในเมือง เพราะการที่จีนเข้ามานั้น ไม่แต่ช่วยเพิ่มจำนวนพลเมือง ทั้งย่อมกระทำให้โภคทรัพย์ของแผ่นดินมั่งคั่งสมบูรณ์ขึ้นด้วย ผู้ที่กล่าวเช่นนี้พูดแต่ทางได้ แต่ทางเสียเขาเห็นจะลืมมิได้คิดถึง คือว่าจีนไม่ได้เข้ามาอยู่โดยความตั้งใจที่จะฝังรกฝังรากในแผ่นดิน และมิได้ยอมกลายเป็นพลเมืองแท้ของเมืองนั้นเลย ย่อมรู้สึกว่าเป็นคนต่างภาษาอยู่เสมอ มีอยู่บ้างบางคนที่เต็มใจจะกลาย แต่หัวหน้าอั้งยี่ของเขาก็หายอมไม่ ส่วนข้อที่ว่าเขาช่วยกระทำให้ทรัพย์แผ่นดินเกิดขึ้นนั้นจริงอยู่จะปฏิเสธเสียไม่ได้ แต่ก็ไม่ควรลืมว่าทรัพย์แผ่นดินที่เขาช่วยทำขึ้นนั้น เขาก็นำออกไปจากเมืองเหมือนกัน ส่วนที่เขาใช้สอยในเมืองนั้น เขาพยายามกระเม็ดกระแหม่มากที่สุดที่จะทำได้ อาหารที่เขากินตลอดจนเครื่องใช้ที่ใช้อยู่ทุกๆวัน ก็มาจากเมืองจีน ก็เมื่อการเป็นเช่นนี้จึงต้องนับว่าพวกจีนโดยทางตรงและทางอ้อม ย่อมถ่ายเทซึ่งความสมบูรณ์ของประเทศที่เขาไปอาศัยอยู่ชั่วคราวนั้น ประดุจตัวบ่างที่ดูดเลือดแห่งคนฉะนั้น โดยเหตุนี้จึงไม่เป็นที่น่าอัศจรรย์ที่ประเทศอเมริกา แคนาดา และออสเตรเลีย ได้พยายามป้องกันทุกลู่ทุกทางที่จะมิให้พวกจีนเข้าไปในเมืองของเขา ในเวลานี้ในเมืองไทยเรายังไม่รู้สึกผลเสียหายแห่งการที่พวกจีนมาอาศัยอยู่ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะโชคดีที่เมืองของเรามีพระราชอาณาเขตอันใหญ่กว้าง พื้นดินอันบริบูรณ์ซึ่งยังมิได้กระทำให้เกิดผลก็ยังมีอยู่เป็นอันมาก เพราะฉะนั้นเราจึงยังไม่รู้สำนึกว่าเราอยู่ใกล้ภัยจีนเพียงใด แต่ในว่า เราจะไม่ต้องดำริในเรื่องปัญหานี้ต่อไปในวันหน้าละหรือ ตามความเห็นของข้าพเจ้าถ้าจะให้เลือกเอายิวหรือจีนก็ยากที่จะเลือกได้ และข้าพเจ้าไม่มีความสงสัยในใจเลยว่าวันหนึ่งเราคงจะได้เห็นกิจการอันน่าหวาดเสียวสยดสยองในเมืองที่มีพวกยิวแห่งบูรพทิศเข้าไปอาศัยอยู่พวกจีนคงจะมีเหตุขึ้นกับพลเมืองของประเทศนั้นเองชนภาษาอังโคซักเซนซึ่งมักพอใจแสดงความเห็นติเตียนวิธีดำเนินการของรัฐบาลประเทศอื่นๆในปัญหาเรื่องยิวนั้นก็คงจะขบปัญหานี้เองสักวันหนึ่ง แล้วเราชาวต่างภาษา ก็จะได้คอยตั้งตาดูว่าเขาจะดำริอย่างไร ส่วนประเทศสยามนั้นข้าพเจ้าหวังใจว่าจะยังไม่ต้องดำริในปัญหาเรื่องนี้อีกนานการวิวาทฆ่าฟันกันแม้แต่เล็กน้อยปานใดก็ดียังมีรสขื่นขมอยู่ภายหลังเสมอเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าหวังใจว่าพวกจีนที่เข้ามาอยู่ในเมืองนี้จะมีสติพอที่จะไม่ยั่วเย้าคนไทยให้มากกว่าที่จำเป็นความซื่อตรงบังคับให้ข้าพเจ้ากล่าวว่าในระหว่างจีนกับคนร่วมชาติของข้าพเจ้าตามที่สังเกตเห็นก็ไม่สู้จะสนิทสนมรักใคร่กันปานใดนักแต่ก็เป็นเคราะห์ดีที่ไทยเราเป็นคนใจดีไม่ชอบการรบราฆ่าฟันแต่เราก็ไม่ชอบเรียกว่าฮวน หรือถูกหมิ่นว่าเป็นคนที่ไม่สมควรจะนับว่าเป็นคนเสมอกัน เรารู้อยู่ดีว่าเราไม่สู้จะชำนาญในการหาเงินเหมือนจีนแต่ถ้าเราจะต้องแพ้แล้วก็ขอให้แพ้ด้วยวิธีตรงไปตรงมาเถิด และด้วยเห็นใจซึ่งกันและกัน เราพยายามที่จะทำตัวเป็นผู้มีน้ำใจอันดี แต่เราก็เป็นแต่มนุษย์อย่างสามัญเท่านั้นเพราะฉะนั้นความอดกลั้นของเราจึงมีที่จำกัดถ้ามีเหตุเช่นจีนหยุดงานขึ้นอีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าก็ไม่อยากจะขอรับรองในผลที่จะมีนั้นเลยถ้าจะเกิดมีเหตุฆ่าฟันกันขึ้นเพราะจีนหยุดงานแล้วข้าพเจ้าไม่จำเป็นต้องกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่มีความสงสัยเลยว่าข้าพเจ้าหน้าที่คงจะจัดการไปโดยฐานที่เป็นกลางแต่ความซื่อตรงบังคับให้ข้าพเจ้ากล่าวตามความเห็นของข้าพเจ้าเองว่า พลตระเวนก็ดีหรือทหารก็ดีล้วนเป็นคนไทยไม่ใช่จีนและนั่นแหละการเช่นนี้ความรู้สึกอันเป็นธรรมดาอาจจะแรงกว่าวินัยก็ได้ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็จะทำให้มีผลอันเป็นที่น่าเสียดายแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย ข้อความตามที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาล้วนแสดงให้เห็นความคล้ายคลึงแห่งยิวกับจีนแต่ในที่สุดนี้ข้าพเจ้าจะขอชี้ให้ท่านเห็นข้อที่ผิดกันอย่างสำคัญสักข้อหนึ่ง กล่าวคือยิวไม่มีบ้านเมืองของเขาเลยแต่จีนยังมีอยู่ผลแห่งการที่ต่างกันข้อนี้ย่อมจะแลเห็นได้ถนัดพวกยิวนั้นแม้เขาเป็นเศรษฐีขึ้นในเมืองซึ่งเขาเข้าไปอาศัยอยู่ก็ดีเขาก็จับจ่ายใช้สอยทรัพย์นั้นในเมืองนั่นเองเพราะเขาหามีบ้านเมืองที่จะส่งไปไม่ในส่วนข้อนี้ยิวเป็นที่พึงปรารถนามากกว่าจีนที่ถ่ายเทเอาทรัพย์ออกไปเสียจากประเทศที่ให้ความคุ้มครอง แต่การที่ยิวไม่มีบ้านเมืองของตนเองนั้น ก็มีทางเสียอยู่ทางหนึ่งเหมือนกัน คือไม่แต่รวบรัดเอาสมบัติของประเทศที่ตนเข้าไปอาศัยอยู่เท่านั้น ทั้งมีพยายามจะรวบรัดเอาอำนาจในกิจการบ้านเมืองของประเทศนั้นเสียด้วย มีในประเทศอังกฤษเป็นตัวอย่าง พวกยิวมีชื่อเสียงในการเมืองอยู่หลายคน ที่เป็นสมาชิกแห่งเสนาบดีสภาและอธิบดีศาลอุทธรณ์ชั้นสูงสุดเป็นอาทิ ส่วนจีนเขามีบ้านเมืองของเขาเองแล้วก็ไม่สู้จะกระตือรือร้นในกิจการบ้านเมืองของประเทศอื่นนัก แต่ถ้าเป็นเคราะห์ร้ายที่จีนจะต้องเสียเมืองอย่างยิวแล้ว เขาจะทำความเดือดร้อนให้ไม่น้อย เราย่อมทราบอยู่แล้วว่า จีนเป็นชนที่มีนิสัยสอพลอ ยุยง และตั้งก๊กตั้งเหล่า ลักคบคิดการชั่วร้ายต่างๆเพียงใด เพราะเหตุฉะนี้ข้าพเจ้าจึงมีความปรารถนาอันจริงใจว่า ขอให้ประเทศจีนดำรงคงเป็นอิสระอยู่ในชุมนุมแห่งชาติชั่วกาลปาวสานเถิด ข้าพเจ้าจะขอยุติลงแต่เพียงนี้ และหวังใจว่าท่านผู้อ่านจะให้อภัยแก่ข้าพเจ้าที่กล่าวมาโดยยืดยาว เพราะแท้จริงในส่วนผู้ที่มีสติปัญญา แม้พูดเตือนกันเพียงคำเดียวก็พอแล้ว อัศวพาหุ